ในยุคปัจจุบันที่ไม่ว่าธุรกิจขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กล้วนมีความเท่าเทียมกันในการเข้าถึงผู้บริโภค โดยเฉพาะการนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือผลงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ด้วยปัจจัยต้นทุนที่ไม่ได้สูงมากเหมือนสื่อหลัก แต่ประสิทธิภาพในการเข้าถึงผู้บริโภคอาจมีเท่าเทียมหรือมากกว่า จึงทำให้เกิดกระแสการนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือผลงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เกิดโครงการพัฒนาศักยภาพการตลาดของธุรกิจ SME ด้วยโซเชียลมีเดีย โดยเป็นโครงการของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และธนาคารกสิกรไทย
ครับสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการอบรมโซเชียลมีเดียสำหรับธุรกิจ SME นะครับซึ่งกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้จัดขึ้นให้กับผู้ประกอบการ SME แบบฟรีๆเลย เพราะว่าเราเห็นว่า SME เนี่ยเป็นธุรกิจที่สมควรที่จะใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียอย่างเต็มที่ ในการอบรมของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาคที่เราสอนในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน เรามีหลายหัวข้อด้วยกัน ซึ่งบางหัวข้อเราก็จะมีภาคปฏิบัติ เช่นในเรื่องของการที่เขาจะสามารถสร้าง Facebook เพื่อที่จะใช้ในการทำการตลาดทำธุรกิจได้ ขณะที่บางหัวข้อก็จะเน้นในแง่มุมของกลยุทธ์ในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจประชาสัมพันธ์สินค้าของเขาด้วยโซเชียลมีเดียนะครับก็จะมีหัวข้อที่หลากหลายให้กับผู้เข้าอบรมที่จะได้เลือกตามความเหมาะสมของตัวเอง ซึ่งเราก็ได้อบรมไปแล้วหลาย ๆ รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งก็มีการตอบรับที่ดีมากแล้วก็หลายคนก็ได้ประโยชน์อย่างมากทีเดียวเลย
ซึ่งในการอบรมนี้นอกเหนือจากผู้เข้าอบรมจะได้เรียนรู้ในหลักการต่างๆจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญและการฝึกปฏิบัติแล้ว ผู้เข้าอบรมยังได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิด ประสบการณ์ และมุมมองจากผู้ประกอบการท่านอื่น และยังได้มีโอกาสฟังประสบการณ์และพูดคุยกับแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอีกด้วย